วันนี้เราจะไปฉีดวัคซีนกันนะคะ นี่ วันนี้มีสมาชิก2คนคือ kinchi กับ nachi นะคะ จะไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลใหม่ โรงพยาบาลเมดพาร์คนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า โรงพยาบาลใหม่จะเป็นยังไง เพราะหม่าม้าก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะคะ บ๊ายบาย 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 เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพยาบาลนะ nachi บ๊ายบาย nachi ไม่บ๊ายบาย ใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ โรงพยาบาลอยู่ บนถนนพระราม 4นะคะ นี่ขับมาตามถนนพระราม 4เลย ใกล้ถึงแล้ว อ้าว ถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วจ้า เข้าทางไหนคะ ทางนู้นเขาบอกให้ไปเข้าทางนู้นค่ะ นี่ไง อึ๊บ อ้าวไหนคะ นี่นะคะ ป้ายหน้าโรงพยาบาลนะคะ อ้าว เข้ากันไปแล้ว โอ้โอ้โอ้
สวัสดีค่ะมาแนนค่ะ จากช่อง 3G Family ค่ะ วันนี้นะคะ พาเด็กๆนะคะมาฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลเมดพาร์คนะคะ คือมาม่าปกติมาม่าจะฉีดวัคซีนกับคุณหมอสุธีรานะคะ แต่ทีเนี้ยคุณหมอสุธีราย้ายมาอยู่โรงพยาบาลเมดพาร์คนะคะหมาม่าก็เลยตามมา ทีนี้ ขั้นตอนนะคะ การแบบเราขอประวัติ คือเราจะขอประวัติจากโรงพยาบาลเก่านะคะ มาใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์นะคะ พอได้ประวัติมาแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราอะ ไปรับที่โรงพยาบาลเลย ให้เอาแบบบัตรประชาชนของแม่ไปนะคะ ไปรับประวัติมา คือหม่าม้าจะขอประวัติการรักษา กับประวัติการฉีดวัคซีนนะคะ พอเราได้มาปุ๊บ พอถึงวันนัดที่โรงพยาบาลเมดพาร์คนะคะ ก็ หม่าม้าก็เนี่ยเอามายื่นทำประวัติที่ชั้นล่างนะคะ คือชั้น G พอทำประวัติเสร็จใช่ไหมคะ เขาก็จะพาเราขึ้นมา ข้างบน คือชั้น 5 นะคะ ซึ่งเป็นชั้นเด็ก อ๋อลืมบอกไป ตอนทำประวัติข้างล่าง เขาก็จะขอแบบเอกสาร พวกประกัน บัตรประกันด้วยนะคะ ก็คือขอไปทีเดียวเลย พอขึ้นมาข้างบนเนี่ย เขาก็จะให้เรายื่นประวัติการรักษากับประวัติฉีดวัคซีน แล้วเขาก็จะสแกนเก็บเอาไว้ แล้วก็จะคืนบัตร เอ้ย คืนเอกสารให้เรานะคะ หายใจไม่ออก ทีนี้นะคะ พอขึ้นมาข้างบนเนี่ย เห็นทางพยาบาลนะคะ เขาบอกว่า ชั้นเนี้ยอาจจะยังไม่ได้เป็นชั้นเด็กถาวร คือชั้นเด็กจริงๆอ่ะจะอยู่ชั้น 12 แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จก็เลยมาอยู่ชั้นนี้ก่อน ซึ่งพอชั้นเนี้ยมันก็เลยแบบยังไม่ค่อยพร้อมอ่ะ อุปกรณ์อะไรก็ยังแบบไม่พร้อมเท่าไหร่นะคะ นะคะ รอมาประมาณเกือบจะชั่วโมงหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้หาหมอเลย คือรู้สึกว่าแบบคนน้อยนะ แต่ว่า รอนานอะรอนานมาก ก็ คิดว่าน่าจะเป็นที่ระบบด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่า ระบบเขาอาจจะยังแบบไม่ค่อยพร้อมนะคะ แล้วก็ดูสิ เด็กๆวุ่นวายมากเลย รอนานไม่ค่อยดี ครับครับ kinchi ปวดฉี่ ไปฉี่ก่อนนะ ไป ตอนนี้นะคะ บ่าย 2 โมงนะคะ เพิ่งจะมากินข้าวกัน เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลนานมาก ไปถึงโรงพยาบาลประมาณ 10:45 ออกจากโรงพยาบาล ประมาณบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งอะ อยู่เกือบ3 ชั่วโมงอะที่โรงพยาบาล คือเหมือนระบบของโรงพยาบาลอะเขายังทำไม่ดีอะพยาบาล คือจริงๆอะคนไข้น้อยนะ ถ้าเทียบกับที่เก่า คือ อะไรนะ คือหมออะ ก็ไม่ได้ตรวจช้า คือหมอก็ตรวจเร็วเป็น ก็คือปกติ แต่แบบคนไข้ แต่คือช้ามากอะ กว่าจะเรียกแต่ละคนเข้าไป แล้วพอเรียกเข้าไปตรวจเสร็จออกมาก็ต้องมารอทำนัด รอทำนัด ก็นาน ทำนัดเสร็จ ไปจ่ายตังค์ ก็นานอีก คือเหมือน อย่าง เหมือนเขาจะต้องรอวัคซีนใช่ไหม รอวัคซีนเข้า รอเอาวัคซีน รอเอา คือรอระบบอะ ไม่ได้รอหมอนะ รอแบบระบบของโรงพยาบาลเลย มันก็เลยช้ามาก แล้วทีนี้ เอาประวัติไปให้ประวัติการรักษาไปให้ ก็ต้องรอเขาเอาไปสแกน เพื่อเราจะต้องเอาเอกสารอันเนี้ยกลับมาด้วย ก็รอนาน จ่ายตังค์เสร็จแล้วก็ต้องไปรอเขาสแกนประวัติอยู่ ก็เลยยังไม่ได้ ก็สรุปอยู่โรงพยาบาลเกือบ3 ชั่วโมงนะคะ วันนี้ ก็เดี๋ยวจะดูว่าคราวหน้านะคะ คราวหน้าหมอนัดอีก3 เดือน ก็จะดูว่าโรงพยาบาลเขาจะมีการพัฒนาระบบให้ดีขึ้นหรือเปล่า แต่ส่วนสมมุติภายนอก
ภายนอกแบบตัวอาคารของโรงพยาบาลอะสวยนะ
ไม่สะอาด
ใหม่เอี่ยมใหม่กิ๊บสะอาด แล้วก็ เห็นเขาบอกว่าจะมีพวกร้านอาหารสตาร์บัคอะไรอย่างงี้มาเปิดด้วยนะ เดี๋ยวคราวหน้าอีก3เดือนจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ รอติดตามชมกันค่ะ แล้ววันนี้เรามากินร้าน อาหารญี่ปุ่นนะคะ ร้านชื่อว่าโคโค่ โคโค่อะไร โคโค่เฉยๆ ร้านนี้เรามากินกันประจำนะคะ ก็อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีเมนูอาหารอะไรที่เราสั่งกันมาบ้างนะคะ ข้าวโฟกาด้งค่ะ โฟกาชิ้นใหญ่มากอะ ดูความหนา อย่างหนา
ใหญ่มาก
โฟกาหนามาก ชิ้นใหญ่มาก อ้าว นี่เดี๋ยวจะให้kinchiจัดการ
ชิมก่อนให้เป็นไงบ้าง
ให้หม่าม้าชิมก่อน kinchiไม่ยอมให้หม่าม้าชิม เดี๋ยว kinchi
บอกด้วยกินชิมแล้วบอกด้วยว่าอร่อยป่ะ
จะกินใช่ไหม เอาไหม ให้หม่าม้าชิมก่อน เดี๋ยวหม่าม้าตักให้kinchi ดู อร่อย กรอบนอกนุ่มใน ข้าวซูชิเขาเรียกข้าวข้างในมันเป็นข้าวซูชิใช่ไหม
โอ้ไกลมาก
อันนี้คือไก่ย่างซีอิ๊วใช่ไหม
อืม
จะบอกว่าร้านเนี้ย ไก่ย่างซีอิ๊วเด็ดมาก ถูกด้วยนะ ใช่ปะ เซตหนึ่ง 160 บาท
160 บาท
แล้วก็แบบดูไก่ดิ ไก่เยอะมากอะ ดู และอร่อยด้วย เดี๋ยวมาชิมก่อน ค่ะ อร่อย อ่ะ เนื้อไก่อะค่ะ มันแบบมันไม่ได้นิ่มอะ ไก่มันแบบเขาเรียกอะไรอะ
เด้ง
คือไก่มันรู้สึกไก่มันดีอะไก่มันไม่ได้แบบนิ่มๆอะ แล้วก็ข้างนอกอะตรงหนังมันอะ มันก็จะแบบกรอบๆ แล้วดูเนื้อ เนื้อมันหนาๆ เขาเรียกอะไรนะ ชิ้นมันหนา อร่อย น้ำซอสเขาเรียกอะไรนะ ซอสเทริยากิเขาอะอร่อยดี
ซอสทำเอง
ร้านเนี้ยซอสเขาทำเอง
อันนี้นะคะ เป็นข้าวซูชิ ข้าวที่แบบผสมน้ำส้มอ่ะ คือข้าวร้านเนี้ย อร่อยไง ที่บอกไปแล้วว่าเมื่อกี้กินกับโฟกา คือใส่เป็นข้าวซูชิ แล้วก็เขาราดซอสที่ทำเองอ่ะ มันก็เลยแบบเด็ดอ่ะ เด็ดจริง อันนี้อะไร ข้าวหน้าเนื้อ อันนี้เนื้อวากิวนะคะ กินกับข้าวผัดกระเทียม เดี๋ยวเราหาเนื้อชิ้นแบบ คือเนื้อก็หั่นชิ้นใหญ่ เดี๋ยวลองชิมซิ โอ้ย ไม่เอาอ่ะ เลือกเนื้อไม่ได้ว่าจะเอาชิ้นไหน ให้ดูเนื้อ ให้ดูเนื้อ
โอเค
อ่ะ จิ้มอันนี้ละกัน ถ่ายยัง
อืม
นี่จิ้มซอสนี้
เหนียว
ไม่เหนียว ไม่เหนียว แต่กัดไม่ออก อุ้ย เสียดายอ่ะ กินกับข้าวกระเทียมนะคะ โอ้ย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  เนื้อมันเหมือนเนื้อหมักอ่ะ
อืม
มันจะมีเค็มๆนิดนึง แต่ข้าวผัดกระเทียมอร่อยนะ ใช้ได้ เออหรือว่าจิ้มซอสแล้วมันเลยเค็ม
อืม
เออไม่รู้เหมือนกัน แต่ข้าวผัดกระเทียมอร่อย
ที่อีกอันหนึ่งดิ
ใช้ได้ ลองจิ้มกับอีกอันนึง อันนี้ดีกว่า อันแรก กินกับข้าวผัดกระเทียมแล้วอร่อยอ่ะ
ถึงบ้านแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ไปฉีดวัคซีนนะคะ ไปตั้งแต่เช้า ออกจากบ้านประมาณ 9:45 ไปถึงโรงพยาบาล 10:45 แล้วก็อยู่โรงพยาบาลจนถึงบ่ายโมงกว่ากว่าจะกินข้าวเสร็จกว่าจะทำอะไรเสร็จเนี่ยกลับมาถึงบ้านประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งเกือบ 4 โมงอะค่ะ คือวันนี้คือ ออกไปข้างนอกคือแบบทั้งวันเลยอะคือเขาเรียกอะไรนะรถก็ติดฝนก็ตก ไปรอโรงพยาบาลนานอีก วันนี้ก็เป็นวันที่แบบน่าเบื่อนิดนึงเนาะแต่ว่าก็ยังดีที่ได้ไปกินอาหารที่อร่อยๆนะคะ ร้านโคโค่นะคะ อยู่เส้นสาทรค่ะ ร้าน จะอยู่ ตึกอะไรอ่ะ จำตึกไม่ได้ จำชื่อตึกไม่ได้เดี๋ยวใส่เอาไว้ ให้ตรงนี้นะคะ ก็ไอ้ร้านนี้นะคะ มันเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มันจะดังโอมากาเสะที่เป็นราคาแบบหลักพันต้นๆนะคะ ของดีราคาถูกมีอยู่จริงค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ หมอมาไปแล้วค่ะ คราวหน้าเดี๋ยวหมอมาจะมารีวิวให้ดูอีกทีว่าอีก 3 เดือนข้างหน้าโรงพยาบาลเมดพาร์คเนี่ยจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ ระบบจะดีขึ้นไหมนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ อ้ออย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้ออกมาด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ ลืมบอกอีกนิดนึงค่ะ เนื้อวากิวนะคะ ที่ป๊าป๊าสั่งนะคะ มันเป็นเนื้อหมักอ่ะ มันจะไม่ค่อยอร่อยอ่ะ ก็ไม่แนะนำนะคะ อย่าสั่งค่ะ สั่งอย่างอื่น สั่งอะไรนะ
วากา
โฟกา แล้วก็ไก่ย่างซีอิ๊วเนี่ย อร่อย ถูกมากด้วยค่ะ ไปแล้ว
อะไร
ไปแล้ว ไปแล้ว